หลังเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปทำร้ายร่างกายครูเวรที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องนี้ก็เป็นการจุดคำถามขึ้นมาในสังคมว่าครูเวรยังจำเป็นอยู่ไหมล่าสุดการประชุมครม.นอกสถานที่เนี่ยมีมติออกมานะครับให้ยกเลิกครูเวรโดยมองว่ามตินี้เป็นเรื่องที่ล้าหลังครับ
ตามที่ เร็วๆนี้ได้มีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับครู นะครับในการอยู่เวรครม.ได้พิจารณายกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปนะครับ ให้มีการยกเลิกนะครับยกเว้นโดยให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้น
นี่เป็นคำยืนยันจากนายกรัฐมนตรีนะครับหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดระนองครับบอกว่าครม.ได้มีมติยกเลิกมติครม.เมื่อวันที่หกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับครม.ในยุคนั้นเนี่ยมีมติให้ครูที่มีหน้าที่เข้าเวรรักษาการดูแลโรงเรียนนะครับซึ่งโฆษกประจำสำนักนายก บอกว่านายกเห็นว่าเป็นมติที่ล้าหลังไม่ตรงกับยุคสมัยครับ
ระหว่างที่นายกไปประชุม ท่านได้ปรารภในที่ประชุมว่า ไอ้มติครม.สมัยตั้งแต่ย้อนยุคไปตั้งแต่ปี เมื่อปีเมื่อหกวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ให้มีการ มอบหมายเป็นภาระของครูให้เข้าเวรยามอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นมติเรื่องที่ไม่ เรียกว่าล้าหลังแล้ว ไม่ตรงกับยุคสมัยทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ครูไปเข้าเฝ้าเวรยามเดี๋ยวนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีมีวงจรปิด มีบริษัทรักษาความปลอดภัยคือพูดง่ายๆการใช้คนผิดประเภทเอาครูไปเฝ้าโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับท่านขอให้ยกเลิกมติครม.ย้อนย้อนหลังไปเลย
หลังจากมีมติครม.ทีมข่าวได้สอบถามไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะครูต่างก็เห็นด้วยกับมติครม.เพราะว่าครูจะได้ไปทำหน้าที่พัฒนาการสอนอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็การมีกล้องวงจรปิดก็ช่วย
ช่วยช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่าการที่โรงโรงเรียนของเรานี่มี สิบหก จุด กล้องเนาะเสร็จแล้วก็จะแชร์สัญญาณตัวนี้ให้คุณครูทุกคนเลยนะคะบางคนนี่ถ้าหากอยู่ที่บ้านนะคะเสร็จแล้วก็ดูได้ช่วยกันดูดูเป็นหูเป็นตาค่ะ
ด้านเลขาธิการสหพันธ์ครูภาคเหนือ สิบหก จังหวัดครับมองว่าการยกเลิกเวรครูนั้นจะช่วยแบ่งเบาภาระที่มากอยู่แล้วส่วนความปลอดภัยของโรงเรียนจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้วก็ประสานชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรป.ให้เข้ามาช่วยดูแลครับ
ครูเนี่ย ใน การปฏิบัติหน้าที่นะการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ก็ มีมากอยู่แล้วนะกิจกรรม อื่นๆอีกนะครับภาระงานอื่นๆก็มากมายอยู่แล้วนะครับ ยังมีให้ครูเนี่ยได้มาอยู่เวรอยู่ยามทั้ง กลางวันกลางคืนเนาะ กลางวันนี้ก็จะเป็นครูผู้หญิง วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวต้องมาอยู่เวรอยู่ยามกลางคืนครูผู้ชายต้องมาอยู่ นะครับอย่างนี้ ก็เมื่อ มีมติครม.ในเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ส่วนอาการของครูอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่ถูกทำร้ายขณะเข้าเวรเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้จะปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถพูดคุยได้นะครับ เพราะยังมีอาการเจ็บท้อง และวันพรุ่งนี้ตัวแทนสหพันธ์ครูภาคเหนือ สิบหก จังหวัด จะเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจครูครับ ขณะที่ผู้ต้องหาทำร้ายครูตอนนี้ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายส่งตัวไปฝากขังแล้วนะครับ ถูกดำเนินคดีใน สาม ข้อหา ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส เสพยาเสพติดและกระทำอนาจารครับ